สวัสดีครับผมกลอินท์โส one day ครับผมวันนี้นะครับ ติดตามชีวิตของผมหนึ่งวัน เดี๋ยวเดินทางไปทำงานกันก่อน ระยะจากบ้านถึงที่ทำงานก็หลายกิโลอยู่ เดินทางกันเลย ด้านหลังผมครับผมเป็นวิวเทือกเขาที่ต้องผ่านทุกวันนี่ครับผมบรรยากาศ ล้อมรอบไปด้วยภูเขานะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อยังไม่ถึงครึ่งทางเลยเดี๋ยวจะสายกันแล้ว เลิกงานแล้วครับผมนี่ครับ เดี๋ยวเราโกโฮมาต่อ แล้วไม่รู้จะทันวิวสวยๆหรือเปล่าเดี๋ยวพาไปดูวิว เมื่อตอนเช้ายังดูไม่เต็มที่ใช่ไหมเดี๋ยวเราพาไปดูวิวตอนเช้าครับ ไม่รู้ทันไหมนะ มาครับถึงแล้ว นู่นเลยวิวสวยไหม มันไม่คือว่าคือคือว่ามันไม่มีแสงมันหมดแสง มันแต่คือมืดฝนเออมันมืดฝนมันมืดฝน ก็เลยนี่ วิวระดับพันล้านนะผมบอกนะแต่ตอนเช้าคือยังแสงกันไหมถึงมันจะสวยนิดนึงแต่นี่บอกว่าหมดแสงก็คือว่ามืดฝน เอาภาษาลาว แสงไม่สวยแล้วตุ๊ปกติตรงนี้จะมีต้นไม้เลย เดี๋ยวผมพาไปดูต้นไม้ บังเอิญว่าผมผ่านจุดนี้หลายวันถึงกับ หลายวันแหละสักระยะนึงแหละถึงผมเจอต้นไม้ต้นนี้อันนี้ อืมเขาได้โคนซะแล้ว เออเดี๋ยวผมขึ้นรูปรูปไปดูอ่ามุมนี้เลยผมขึ้นรูปไปดู นี่คือ สวยนะผมบอกสวยมากผมผมเป็นผมชอบเลย คือมันจะมีภูเขานี่เห็นไหม ภูเขามันจะสวย นี่คือถ้าว่าเออ เปิดเปิดเห็นจริงๆจะสวยสวยมากเลยสวยว่าเห็นผ่านกล้องล่ะ สวยมาก คือธรรมชาติบ้านผมแต่ยัง ลงเรืออยู่เรือยังยังมีอยู่ก็คือจะประมาณนี้เดี๋ยวเราไป ไปจากจุดนี้เดี๋ยวเราไปดูจุดไหนไม่ใช่ <laughs> พี่ไปกันต่อไปกันต่อใกล้ถึงบ้านแล้ว ในเมื่อว่าดูริมนู้นมันไม่มันในห้างๆเลยผมผ่านอยู่ไกลๆอย่างนี้ วิวดีเลย วันนี้ถ้าว่ามีแสงก็จะสวยวันนี้มีแสงจะสวยวันนี้ ผม นี่ผมยอมลำบากกว่า เอฟ ซี เลยนะ <laughs> สวยเลยเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปวันนี้ว่าเดี๋ยวถ่ายรูปโชว์ไปหน้าเพจ หน้าอ่าถ่ายรูปโชว์ไปหน้าในช่องกลอินท์โสเลย ในทางนะ ดูทางดูทาง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้สวยโอเค โอเคสวยนะ เดี๋ยวผมถ่ายรูปไปดู มาสวยกันนั่นไหน บรรยากาศ เหมือนแบบว่าแค่แค่คำ โอ้โห ดู ริมเขา เหมือนอ่าแบบว่า กลุ่มกลุ่มฝนแบบว่าเหมือนฝนจะตกอะไรประมาณนั้น นี่บรรยากาศ เดี๋ยว ผมจะถ่ายรูป ไปรอดูรูปใน ช่องกลอินท์โส ธรรมชาติที่ยังเต็มร้อยอยู่ มากับกินข้าว นี่ข้าวนี่ แกงส้มนี่แกงส้มจะเนียนแกงคั่ว ไข่กับ หยอดข้าม หมูสับกัน อืม ทีนี้ผัดไอ้ ผัดอะไรก็อยาก หอมใหญ่นะบ่นะ นี่ผัดหอมใหญ่ มื้อนี้ กินข้าวก็พอแล้วเนี่ยคุณพ่อ มืดไหมไม่รู้มืด <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับผม เจอกันใหม่กลอินท์โส one day อี พี หน้านี่กลอินท์โส one day ก็จะประมาณนี้ครับ ผมเป็นกำลังใจครับทุกคนที่ว่าสู้ชีวิต ในปัจจุบันปีหกเจ็ดแล้วสู้กันต่อไป สู้กันต่อไปเจอกันใหม่กลอินท์โส one day อี พี หน้า กด Subscribe กันเยอะๆสวัสดีครับ อ๋อนี่ผัดหอมเคย หอมใหญ่กับเคยนี่เมนูเม็ดเมนูไหมก็ล่ะ เมนูไหมของคุณแม่ ชิมเลย อร่อยมาก เมนูไหมเมนูไหม ร้อยเลยร้อยเลย คือว่าฟิวเดียวกับแบบว่า ทอดไข่ใส่วอร์มไงตัวนี้เอามาผัดแทน ฟิวเดียวกัน